ที่พิมพ์บอกเนี่ย ไม่แสงมันจ้าจังเลย อะไรนะ ตั้งใจทำร้านไง ให้มันได้กำไรอะ ให้มันอยู่ได้ ไอ้นะ ไม่รู้ ฉันจะทำฉันจะทำตรงนี้ มันใกล้บ้านมันสะดวกฉัน ตรงอื่นคู่แข่งมันมีแล้ว ตรงนี้มันไม่มีทั้งซอยมันไม่มีร้านขายเครื่องเขียน ทั้งซอยไม่มีร้านขายของเล่น อะไร หลบอะไรตลาดนัด อาทิตย์ละสี่ห้าวันจะมาหลบอะไร คนมาตลาดนัดก็ต้องเห็น มันไม่ คนไม่ซื้อวันนี้วันอื่นก็ต้องมาซื้อ มันดีฉันรู้ ทำเลตรงไหนที่ฉันว่ามันดีมันคือดี ขายตรงที่ยังไม่มีใครเขาขายอะดีแล้ว
วันนี้เราจะมาวาดรูปกันนะครับทุกคน
งั้นไปขายตรงไหนอะตรงที่มีคนขายแล้วงี้หรอ ไม่ใช่ปะ
วันนี้เราจะมาวาดรูปกันนะ คน
และอีกอย่างหนึ่ง มันมีไอ้ไอ้นั่นพัสดุมีคนมาซักผ้ามีคนตัวเองมันมีคนไปเข้าใจไหมมันไม่ใช่ที่ที่ไม่มีคนไปมันมีที่ที่คนไป เอาทำไมอ่ะ ก็คือรู้ไงว่าอ่ะตรงนี้เอ้ยตรงนี้มีว่ะวันหลังก็ไม่ต้องไปถึงที่อื่นก็ต้องไปซื้อเครื่องเขียนมาซื้อที่นี่ได้อ่ะซื้อของเล่นซื้อของขวัญอะไรซื้อได้ ซื้อชุดตามเทศกาลเอาซื้อตรงนี้ได้ไม่ต้องไปบางใหญ่ถูกปะ ตัวเองเครื่องเขียนมันคือของเอามาติดร้านไว้
อะไรนะพี่เอี้ยว
มันไม่ฉันไม่ได้เน้นเครื่องเขียนทั้งร้านฉันไม่ได้ขายเครื่องเขียนฉันขายของเล่น ของมันไม่ได้เน่าไม่เสียของฉันมันของฉันไม่เน่าไม่เสียไม่บูดเข้าใจไหม ฉันต้องมีหน้าร้าน
มองอะไรฮะมองอะไร มองอะไรฮะ
ก็ฉันจะขายออนไลน์ด้วยไงแบบคนก็จะต้องเราก็ต้องโฆษณาว่าร้านเราอยู่ตรงนี้คนมาซื้อหน้าร้านเข้าใจไหม
วาดรูปกัน
อุ้ยฉันทำได้นะ วันตลาดนัดฉันก็เอามาขายหน้าร้านก็ได้ ฉัน ทำได้ไกลอะไรคนมาจอดรถเดินไปตลาดนัดก็จอดกันเต็มลานทั้งนั้นแหละ ตัวเองดูร้านเสริมสวยมันอยู่คนเดียวนะไม่มีร้านอะไรเลยมันอยู่ได้เลย อุ้ยกำไรมันจะสักกี่บาทตัดผมเนี่ยสองร้อยเนี่ยฮะ แต่ต่อให้ใดๆก็แล้วแต่ถ้าค่าเช่าเกินห้าพันเขาไม่เอาอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้ ไม่อะฉันจะขายตรงนี้ ไม่ไม่เกี่ยวทำเลตรงไหนที่ฉันบอกว่าดีแล้วไม่ดีมั่งอะดีหมดอะ จะขายตรงนี้ฉันมองตรงนี้ฉันจะขายตรงนี้เพราะมันยังไม่มีฉันจะขายตรงนี้ อืม ตัวเองทุกคนมีรถทุกคนขับผ่านร้านฉันได้ทุกคนมีรถค่ะ ตัวเองว่าคนมันมาตลาดนัดมันมากี่คนสองสามคนเหรอ มันไม่น่าเดิมๆหรอก ทั้งซอยอะมีไหมล่ะนั่นน่ะร้านน่ะร้านขายของเล่นร้านขายอุปกรณ์การเรียนมันมีไหมมันไม่มี มันต้องเรียกว่าละแวกนะมันไม่ได้เรียกว่าทั้งซอยละแวก ขนาดคนหมู่บ้านหยีคนอะไรตรงนั้นเขายังไปตลาดนัดนั้นเลยคุณเราต้องเห็นร้านฉันมันไม่ใช่ที่อับที่ว่าเอ้ยตรงนี้คนไม่มามันไม่ใช่คนมันมามันเห็น นั่นแหละฉันจะขายฉันจะขายตรงนั้น ไม่ฉันจะขายตรงนั้นฉันคิดดีแล้วฉันทบทวนดีสุดๆแต่เอาจริงนะก็มันก็ยังไม่แน่หรอกอาจจะขายที่อื่นแต่แค่ว่า ถ้าจะขายแถวบ้านขายตรงนี้เพราะว่ามันสะดวกฉัน ไม่มันดี มันดีเพราะตอนนี้คือร้านอะไรเยอะแยะไปหมดที่เขามาลงตลาดเขากำลังจะบูมแล้วค่ะ แล้วถ้าฉันไปเอาตอนร้านบูมเป็นหมื่นนะจ๊ะ ร้านทุกอย่างยี่สิบตัวเองมันไม่ได้เกี่ยวกับทำเลมันเกี่ยวกับของของมันไม่ค่อยมีอะไรเลยฉันเป็นคนไปดูร้านทุกอย่างยี่สิบมา ของ ของไม่มีอะไรเลย ตัวเองอ่ะชอบบอกว่าร้านทุกอย่างยี่สิบดูสิมันอยู่ไม่ได้ก็มันไม่มีของ เอาไหม สู้ไม่ได้ก็พูดจาไม่ดีใส่ เอาตีนถีบปากนะ ว่า <laughs> อ้าวก็เขาดูแล้วมันดีเขาคิดทบทวนแล้ว ถ้ามัวแต่นี่นะไม่ต้องขายอยู่ดีอ่ะอยู่งั้นแหละเอาจริง เพราะเขาพูดหลายทีแล้วว่าร้านทุกอย่างยี่สิบไม่น่าซื้อไม่มีของให้ซื้อ ไม่มี ร้านของน้อยแต่ก่อนร้านทุกอย่างยี่สิบมาหลังตลาดปะ เอาตัวเองเราต้องขายหลายๆด้านนะไม่ใช่ว่าเราจะขายแต่ในร้าน ฉันไม่รู้แหละฉันจะขายตรงนี้ถ้าฉันจะเอาฉันจะเอาตรงนี้ ยังจะต้องถามอีกเหรอว่าไม่ขายสักวันยังจะต้องถามอยู่เพราะอะไรถึงไม่ขายสักวันโอ้โห ยังไม่รู้อีกเหรอถามจริงๆ ก็ใช่ไง เฮ้ย งงอะไรเนี่ย ตัวเองไปหาทำเลขายปลาหมึกตัวเองเถอะ เขาขายของเขา อืมเขาว่าให้ตัวเองไปขายตลาดนั้นน่ะก็เขาเป็นคนไปถามไปนู่นไปนี่นำตัวเองไปเขาว่าซื้อมาขายที่นั่น ก็เขาถึงบอกว่าเขาเช่าร้านนั้นเพื่อให้มันมีหน้าร้าน เขาไม่จำเป็นต้องขายที่ร้านเขาออกมาขายตลาดนัดก็ได้ ร้อยหนึ่ง ตลาดนัดก็ไม่ได้มีทุกวัน ตัวเองเห็นตลาดบีบีไหม ที่ไหน ที่ไหน ตลาดมันกำลังจะบูมไงเนี่ยตลาดมันกำลังจะบูม ฉันไม่ได้สน ฉันไม่ได้สนเรื่องคนอื่นฉันสนว่ากูขายได้แน่ ขายได้ฉันขายของได้ทุกที่ แต่ฉันแต่ไม่เอาอยู่แล้วไงมันเอาไม่ได้เพราะว่ามันหมื่นห้าใครจะเอาไม่เอาถามแล้วมันบอกหมื่นห้าฉันไม่เอา <laughs> ก็ตัวเองกวนประสาทเขาอะ มันแพงเกิน คนยังไม่มีเลยมาให้เช่าเลยเดือนละหมื่นห้าบ้าเปล่าใครจะเช่า มันไม่มีที่ ไม่มีคนซื้อ เขามีอยู่แล้ว มึงเอาร้านที่ไหนมึงเอาร้านที่ไหนมันเป็นถนนมันเป็นถนนอย่างนี้แล้วมึงเอาร้านตรงไหนตรงไหนคือมันมึงจะทำร้านมาไม่มีมันเป็นฟุตบาท มึงจอดรถซื้อยังไงอะ มันไม่มี ตัวเองถ้ามันมีแม่ฟอร์มเอาแล้วเพราะว่าอะไรอยู่ใกล้บ้านนางนางขับรถข้ามมาถึงเลย มันไม่มี ไม่ก่อนหน้านี้นางก็ไปพยายามขายตรงนั้นนางไปขายไม่มีใครมาซื้อนางเลยเพราะว่าอะไรนักเรียนมันไม่มีเงินมาซื้อหรอกของพวกนี้ไม่ได้ขายนักเรียน มันขายผู้มันขายผู้ใหญ่ แล้วตอนนี้ร้านฟอร์มอะไรที่ขายดีรู้ปะไม่ใช่กล่องจุ่มนะสควีตที่เกลมันชอบเล่นไหนพวกลูกขนมปังพวกอะไรอ่ะเพราะเขาบอกว่าให้แม่ฟอร์มเอามาขาย มันไม่เกี่ยวเพราะเขาไม่ได้ไปขายข้างร้านแม่ฟอร์มอยู่แล้วเขาขายเขาขายที่อื่นคนละที่กัน เขาจะแนะนำอะไรก็ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับเขา เออ แล้วตอนนี้เขาให้เอาเบเบะมาขายก็ขายได้นี่ ของเล่นตามกระแส ที่เรากำลังคิดอยู่ว่าตรงนั้นนะที่เขาเคยแชร์ตรงข้างกสินธรน่ะมันอยู่ตรงนู้นไงมันอยู่ฝั่งที่ติดกับริมคลองใช่ป่ะทางที่สมมุติว่าเลยด้านหลังของกสินธรไปใช่ไหมมันมันเป็นตึกใหม่ตรงนั้นน่ะซึ่งมันไม่มีที่จอดรถไงมันไม่โอเค แล้วคนมันไม่ไปทางนั้นไง อืมตอนนี้มันมีร้านกล่องจุ่มไอ้ตรงลานตรงนั้นอ่ะข้างร้านยายอ่ะข้างร้านป้าแกหน้ากสินธรอ่ะมีกล่องจุ่มแบบถาวรเลยนะ แล้วก็ขายพวกขนมญี่ปุ่นน่ะพวกขนมเกาหลีญี่ปุ่น แล้วกูเถียงแล้วไงอ๋อเขาไม่ได้กูไม่เช่าอยู่แล้วเพราะมันหมื่นห้า <laughs> จะเถียงเพื่อ <laughs> ดูลูกนะ เอื้อ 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 อ๋อพรุ่งนี้ Google อ่ะมันจะไม่เรียนวาดรูปแล้ว ก็เลยให้มันไปมันอยากเรียนไอ้นี่ เอ่อเขียนแบบสเก็ตอะไรนะอะไรก็
โรบอท
เขียนแบบไอ้หุ่นยนต์น่ะ แบบประกอบหุ่นยนต์น่ะ
โรบอทโรบอท
ตรงราชพฤกษ์มั้ง ไม่ไกลอ่ะแถวเนี้ยก็คือก็ ก็ก็มันไม่เรียนวาดรูปไงเกลเรียนวาดรูปเหมือนเดิมแต่เกิลเรียนอันนั้น มีเวลาก็ให้ลูกไง